ระดับหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่คนด้วยเป็นสูตรเมนูเส้นแห่งเราพร้อมแล้วเรียบร้อยสวมถุงมือเรียบร้อย
ใช่ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดเตาให้ก่อนนะครับ อาจจะทำช้านิดนึงเพราะว่า
อันดับแรกเราต้องเตรียมไฟก่อน
มีลมนะครับ ก็จะ
ว้าว เมนูมงคลนะคะ
ได้แล้วครับ ปิดแล้วครับ
ปกติท่านทั้งหลายทำอาหารบ่อยไหมคะที่บ้าน <laughs> ท่านบอกว่าถนัดทานมากกว่า วันนี้พิเศษนะเนี่ยพวกเราโชคดีมากมีผู้ใหญ่มาทำอาหารให้เราได้ทาน
เดี๋ยวเรา กระเทียมก่อน
อันดับตอนนี้เราก็
ในกระทะผมจะใส่น้ำมันไว้แล้วนะครับ ใช่แล้วก็จะ
ลายมือในการทำอาหารยาวนานเชฟเป็นเชฟ พอหลังจากที่เรา ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ มีเห็ดหอมแล้วมีดอกไม้จีนใช่ไหม
ใช่แล้วก็
เห็ดหอมหอมไหมสาวๆ สาวๆบอกหอมมากเลยค่ะหนูเริ่ม
เส้นนี้ผมจะลวกไว้ให้แล้วนิดหน่อยครับผม
อ๋อก็จะมีความนุ่มๆ
ใช่ครับเพราะปกติก็ถ้าเส้น
ค่ะ